ครีมไลโปโซมตัวนี้เนี่ยผลิตได้เพียงผู้เดียวในประเทศไทยค่ะ สูตรนี้ไม่สามารถซื้อแบรนด์อื่นได้ ต้องเป็นแบรนด์ของเราเท่านั้นค่ะ เราใช้แล้วเราก็เห็นผลจริง ก็เลยมีความมั่นใจกล้าที่จะแนะนำให้คนอื่นได้ใช้ ตอนนี้ก็ยอดขายก็ค่อยๆเริ่มเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน
คุณผู้ชมครับวันนี้พากันมาอยู่ที่สงขลาเลยนะฮะเพราะว่าสัญญาณแจ้งเตือนพิกัดชี้เป้าธุรกิจ SME สุดปังโดยธนาคารออมสินเนี่ยปักหมุดให้เรามาที่นี่ครับธุรกิจที่จะพาไปชมกันในวันนี้นะฮะเป็นธุรกิจที่ได้เข้าร่วมโครงการ จี เอส บี Step and Boost Up กับธนาคารออมสินด้วยนะฮะแล้วก็เป็นธุรกิจที่ได้เข้าร่วมสุดยอด จี เอส บี Change Maker ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะต้องบอกว่าสุดยอดมากๆไม่ได้แค่นี้นะฮะต้องขอบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ของเขาฮะมีส่วนผสมของสูตรที่จดอนุสิทธิบัตรแห่งเดียวในประเทศไทยด้วยนะฮะธุรกิจนี้จะเป็นอะไรธุรกิจนี้จะเป็นยังไงตามผมไปเลยครับ คุณเกรซครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเรียกว่าเป็นส่วนผสมที่มีอนุสิทธิบัตรด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะตรงนี้คือยังไงครับ
ผลิตภัณฑ์ครีมไลโปโซมของเรานะคะ
ครับ
เป็นครีมอนุภาคนาโน สูตรอนุสิทธิบัตรหนึ่งเดียวในไทยค่ะ
ครับ
ปกติแล้วไลโปโซมเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการนำส่งยา เพื่อทำให้ซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีนะคะแล้วก็เทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยเขาก็ใช้ในเครื่องสำอางด้วย
ครับ
เพื่อที่จะทำให้ครีมตัวนี้ซึมง่าย ซึมลึก ซึมไว ไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วก็ไม่หนักหน้าค่ะ
อืม ยังมีนี่ด้วยนะฮะ phenylethyl resorcinol
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นสารสำคัญที่อยู่ในหลอดนี้ช่วยในการ
ตัวนี้คืออะไร
anti melanin ก็คือลดการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำที่ต้นเหตุ
อืม
นะคะ แล้วก็ช่วย antioxidant แต่ไม่ใช่เฉพาะ
ครับ
phenylethyl resorcinol เท่านั้นนะคะเรายังมีน้ำมันจากเมล็ดยางพารา
ครับ อืม
ที่ช่วยทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นอีกด้วยค่ะ
ครับนี่เป็นสิ่งใหม่นะฮะผมก็เขาเรียกไงไม่ค่อยได้คุ้นชินกับศัพท์เหล่านี้
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่มาใหม่มากๆเพราะฉะนั้นอยากจะรู้เหมือนกันนะไปยังไงมายังไงเราถึงมาจับธุรกิจตรงนี้ได้
เนื่องจากตอนแรกเนี่ยตัวเองเนี่ยเป็นวิทยากรบรรยายทางด้านการกัวซาน่าในแล้วก็ต่างประเทศมามากกว่า
ครับ
สิบ ปี
อ่าครับ
แล้วก็ไปเจอว่าผู้คนเยอะมากเลยค่ะ ที่เขามีปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำมีริ้วรอย
อืม
ความหย่อนคล้อย แต่ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเขาต้องการผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้ผล แต่ต้องมีความปลอดภัย
ครับ
นะคะ ตัวเองก็เลยได้มองหาว่ามันจะมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คนเหล่านั้นได้ ก็ไปทราบข่าวมาว่าที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ของมหาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ มีงานวิจัย
อืม
ก็เป็นครีมไลโปโซมตัวนี้เนี่ยต้องการผู้ประกอบการเอาไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์นะคะเราก็เลยได้ลองนำเสนอแนวคิดมาก็ได้รับการคัดเลือกนะคะ
อ๋อครับผม
แล้วก็ตัวนี้มันตอบโจทย์เรา อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าคนต้องการของที่ปลอดภัยใช่ไหมคะ
ครับ
ครีมตัวนี้เนี่ยมีงานวิจัยนะคะ รองรับถึง เจ็ด ฉบับตีพิมพ์ระดับนานาชาติ ส่วนผสมขึ้นทะเบียน คอสซิ่ง ที่สหภาพยุโรป เราใช้แล้วเราก็เห็นผลจริง ก็เลยมีความมั่นใจกล้าที่จะแนะนำให้คนอื่นได้ใช้ นอกจากนั้นคนที่ทำกัวซาน่าเขาก็จะได้เสริมประสิทธิภาพการทำกัวซาน่าให้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยค่ะ
ยอดขายเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็มันหยุดชะงักไปจากโรคระบาดเนาะก็ทำให้แบบมันต้องหยุดไปหลายเดือนเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็ยอดขายก็ค่อยๆเริ่มเพิ่มขึ้นมานะคะ
ครับ อืม
ด้านอื่นๆของเราด้วยนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน
ก่อนที่จะมาเป็นครีมหนึ่งกระปุกหนึ่งหลอดมีกระบวนการทำต่างๆมากมายนะฮะ
ใช่ค่ะ
ขอพาไปดูหน่อยนะฮะว่าแบบมีวิธีการสกัดตัวไลโปโซมยังไงตรงไหนฮะพาไปได้เลยไหมครับด้านหลัง
ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาดูวิธีการผลิตไลโปโซมกันหน่อยดีกว่า
ก่อนที่เราจะไปสู่กระบวนการผลิตเราต้องมีการเตรียมสารไลโปโซมก่อน
ครับ
ค่ะ ตอนนี้สารสำคัญเนี่ยมันก็จะอยู่ในหลอดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็เราจะมีการระเหยเอาแอลกอฮอล์ออกไปก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาไลโปโซมตัวนี้ค่ะ เป็นส่วนผสมหนึ่งแล้วก็ไปเข้าสู่ลายการผลิตอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะออกมาเป็นครีมบำรุงผิวของเราค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับคุณสมบัติดีๆอย่างนี้นะฮะไม่ลองให้รู้กับตัวก็ไม่รู้จะต้องพูดยังไงแล้วนะครับมาลองกันเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลองมาดูนะคะว่า
ครับ
ซึมง่ายซึมลึกซึมไวอย่างที่บอกไว้หรือเปล่านะคะ
มีความเบา
เบาไหมคะเบาเนาะ
ความเบาความไลท์ความลื่น
ค่ะ
นะฮะนุ่มด้วยมันไม่เหนียวเหนอะหนะนี่สำคัญมากแล้วก็ไม่หนักนะบางครั้งเนี่ยเราทาครีมแบบจริงๆนะทาครีมไปเนี่ยไอ้ที่คอตกๆไม่ได้ง่วงนะหนักครีม
ใช่ แล้วการที่เราทาครีมหนักๆเนี่ยมันทำให้ริ้วรอยเกิดเร็วด้วยไง
ครับ อืมครับผม
นะคะ
เอออันนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะฮะต้องลองโดนกันเนาะ
ใช่ค่ะ ฝากครีมไลโปโซมของเราไว้ในดวงใจด้วย
คุณผู้ชมครับคุณเกรซเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการ จี เอส บี Step and Boost Up กับธนาคารออมสินด้วยนะฮะแล้วก็สุดยอด จี เอส บี Change Maker ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นยังไงบ้างครับประสบการณ์ตอนนั้น
ดีมากๆเลยค่ะแล้วเราได้รับอะไรเยอะมากนะคะ
ครับ
อันดับแรกเลยก็คือได้รับความรู้ใหม่ๆนะคะ ที่จะมาช่วยเติมเต็มธุรกิจของเรา เวลาเราไปประกวดนะคะเราไปแข่งขัน
ครับ
เราได้รู้จักกับผู้ประกอบการนะคะ จากหลากหลายธุรกิจทำให้เราเนี่ยได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน
ครับ
ได้เปิดโลกทัศน์ เปิดมุมมองใหม่ๆ ทำให้เรามีไอเดียสร้างสรรค์เพิ่มขึ้น แล้วก็นำกลับมาต่อยอดให้กับธุรกิจของเราต่อไปได้ค่ะ
แล้วก็รวมถึงเรื่องเงินทุนตอนแรกที่เราลงทุนไปลงทุนไปเท่าไหร่ฮะ
ลงทุนเริ่มต้นประมาณ หนึ่งแสน บาทค่ะ เราก็มีแผนงานว่าเราจะขยายผลิตภัณฑ์ต่อค่ะ พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งขึ้นเพื่อที่จะได้ตอบโจทย์แก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ครับผมนะฮะคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเรื่องของเงินทุนเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการทำธุรกิจนะฮะหลายท่านอยากจะทำธุรกิจมีแผนธุรกิจในหัวแต่ว่ายังขาดเรื่องของเงินทุนนะครับธนาคารออมสินครับพร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการ SME และ SME Startup นะครับผมที่จะยกระดับมาตรฐานธุรกิจ SME ไทยสู่มาตรฐานสากลนั่นเองนะครับถ้าสนใจนะครับสามารถติดต่อขอคำปรึกษาได้เลยนะฮะที่ธนาคารออมสินทุกๆสาขาครับหรือว่าสามารถที่จะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมถึงสอบถามต่างๆได้นะฮะตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเกรซมากๆนะครับที่แบ่งปันสิ่งดีๆให้เราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อี พี ต่อไปครับคุณผู้ชมครับ เราจะไปที่ไหนฮะกับชี้เป้าธุรกิจ SME สุดปังโดยธนาคารออมสินจะเจอกับธุรกิจอะไรความปังปังขนาดไหน ติดตามให้ดีนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม